โอ
เคยเฮ็ดเป็นอยู่บ่นี่
้ ลองเปิดมึงดูฮะ
เคยใส่อยู่บ่
มันเป็นแบบไรอันหม้อกระทะนี่
เคยใส่อยู่บ่หม้อกระทะ
บ่
ฮะ
บ่เคย
ให้สิชื่อมากินดูแล้วสาบัดนี้เนาะได้หม้อกระทะเป็นอะไรความรู้สึกทางผู้สาวซะ
บ่เคยใส่บ่ เป็นได้ล่ะ
ฮะ
ดีใจอยู่บ่
โดย
แต่ละมื้อนี่เฮ็ดหยังสละไปใช้แต่ละมื้อน่ะคือว่าบ่ค่อยอยู่เฮือนเดี๋ยวนี้เนาะ
ลางเทื่อก็ไปวัด ไปเล่น
ไปวัด ไปหาเล่น
เล่นแคมของ
คือไป คือไปลุแถะไปดิ เนาะไปค่ำกลางคืนเนาะ
อืม
เพิ่นก็เป็นห่วง
เรากลางคืนเราบ่ได้ไป ไปแต่กลางวัน
ไปกลางเว้น
บ่ได้ไปอันน่ะร้านคาราโอเกะบ่ เอออย่าบ้าไปนั่งแล้วก็ฮ้องเพลงอีหยัง
อ้ายเพิ่นก็เป็นห่วงไปสินะแล้วก็บ่อยากให้ไปดุปานใด
กราบทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง FC ป้าดงเบิดสุขุสุขคนเนาะเอามื้อนี้ก็มาเป็นหมู่เป็นครูทางสาวไร่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะมาหาน้องอุทัยพ่อพี่น้องเอ้ย จังไรก่อนอื่นก็ฝากพ่อพี่น้องเนาะ FC เบิดสุขุสุขคนเนาะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยพอมีกำลังใจสู้ต่อเนาะ พอช่วงหายก็ บืนสู้ต่อทางสาวนวลก็ได้เนาะ เดินหน้าต่อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะคนเฮาถ้าบ่เฮ็ดบ่หาถ้าบ่ซอก ก็คือว่าแหละ ปากท้องเฮาก็กินทุกมื้อเนาะ แนวใดสิเลี้ยงครอบครัวตัวเองให้มันกุ้มมันหยังเบิ่งลูกเบิ่งเต้าก็เฮ็ดไปสู้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะอย่าท้ออย่าถอยเนาะได้บ่ได้ก็มุ่งหน้าไปอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างหั่นละถ้าเฮาบ่เข้มแข็งอีหยังก็บ่พ้นผ่านหรือว่าบ่สำเร็จเนาะและก็บ่เห็นคุณค่า สิ่งที่เฮา มุ่งหมายหรือว่าวางไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจังใดเข้าไปหาทางน้องอุทัยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางเฮาก็รอท่าน้องเพิ่นในระยะหนึ่งเดียวเนาะก็เพิ่นเพิ่งมาเมื่อกี้นี้เองพี่น้องเอ้ยจังใดก็ไป โอบไปลมประดิษฐ์นำน้องเพิ่นคือเก่าเนาะโดย เปิดภาพมาก็จึกจักหน้าน้องอุทัยเนาะ เอาสบายดีอีละ
โดย สบายดีน้องอุทัยโดย
สบายดี
โอ้
ไปเฮ็ดหยังมา
ใส่เด็บบานเบลได้บาทนี่
คืองามแท้บัดนี้ ฮะไปเฮ็ดเล็บบ่
แม่น ไปติดมา
ติดเอาบ่บ่แม่นเฮ็ดบ่
แบบมาซื้อแล้วเพิ่นติดให้เลย
อ๋อซื้อแล้วติดให้เลย
มันทนอยู่บ่ล่ะ
ทนอยู่
โอ้
โอ้เคยเฮ็ดอยู่บ่
เคย
คือว่าถ้วยบวงมาได้ล้างเลยนะนี่แม่นบ่
ได้ ล้างได้
บ่
ล้างได้บ่
ยันว่ายันมันคูมันหยัง
<laughs>
มันก็แน่นคือเล็บแท้
เออ
เออ
หั้นแหละ
เอาขึ้นแน่นแบบคล้ายๆแบบคือเราเฮ็ดเล็บจิ๋วนี่บ่
เออเออ ข่อยอยากได้อยู่เล็บงามแต่
แม่น
อืม
ข่อยว่า คนเฮ็ดเวียกบาดนี้เฮ็ดนี่เฮ็ดหันโอ้ยบ่ได้ดอกสาวไลข่อย
อืม เฮ็ดได้อยู่แล้ววะ
ได้
ได้อยู่บ่
ล้างถ้วยก็ได้
เออ
อืม อย่ามันโดนนะอย่าเสียรายเงินแบบว่าเราไปจ้างเขาติดไปหล่นคล้อยลงนะ
บ่ได้โดนแล้วมันจั่งหล่นเป็นเดือน
อืม
เออโอ้ คุ้มค่าอยู่เนาะ
อืม
เท่าไรล่ะ
เท่าไรเฮ็ดอะนะ
99,000
อืม
อ๋อก็ธรรมดาซะเนาะ
ปัจจุบันเขาคือว่า150,000บ่
บ่อันนั้นมันเล็บจิ๋วแล้วว่าอันนี้แบบว่าเล็บแบบว่าเราไปติดเอาซื้อเนาะ
ติด
แม่น เราติดเอา
99
อืม
อยู่บ้านเฮา100,000บ่เขาเว้าเท่าไรบ่ข่อยก็บ่เคยเข้าห้านชมสวยดอกสาวไลเอ้ย
เออ
คันเราไปต่ออยู่ร้านแล้วก็ทาเล็บเจลนะ
เออ บ่ได้จะจ๋าข่อยก็ได้
แสน
อืม
อืม
ปลาย
บ่ คือน้องอุทัยของมือนี่น่ะเพิ่นไปห้างจับซวยเรื่อยเด้เดี๋ยวนี้นะ
เราเคยไปถาม
อืม
ฮะ บ่
เราเห็นเราก็เลยถามเลา เลาว่าติดให้ฟรี เราก็เลย ซื้อเอา
อ๋อซื้อแล้วเพิ่นติดให้ฟรีบ่
ก็ติด แม่น
อ๋อเพิ่นเอาแต่ค่าเครื่องซื่อ
อืม เอามันชุดเด้ 99เลย
อืม <laughs> มันสุดแต่นอกจากไปต่อก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออ เยอะพี่แล้ว
อืม
อ่า
มื้อนี้ไปทางใดมาซะมื้อนี้
มื้อนี้เราไปตลาด
ไปซื้อหยังตลาดล่ะ
ไปซื้อผักมาใส่แกงหน่อไม้
ว่าสิแกงหน่อไม้บ่มื้อนี้
แม่น
เออสิข้าวแกงหน่อไม้มื้อนี้ อืมข้าวเที่ยงข้าวเช้า
เราน่ะข้าวเช้ายังบ่ได้กิน
ข้าวเช้า
เป็นอะไรช่วงนี้หน้าตาคือบูบวาบสูบซาบแท้ฮะ
<laughs> เป็นยังไงติ
อ่าพักผ่อนเพียงพออยู่บ่
โดย
อ
อ๋อคือืเจ้าน่ะไปกินเฟอแต่ยังบ่ทันได้กินอยู่
ม
ยัง ไปตลาดแล้วก็โทรสั่งเอานำลาวขึ้นมาแล้วก็แวะเอาแล้วเข้ามาเลย
เออ อ๋อแต่ยังบ่ทันได้กินอยู่ตอนนี้
อื ม
ยัง
ป้าเจ้ามันบ่แม่นข้าวเช้าแล้วมันสิเป็นข้าวเที่ยงได้เนาะ
ยังลดหุ่นคักเนาะอืมแต่ยังฮอดเที่ยงนะยังบ่กินข้าวเช้าอยู่โพดโพได้แล้วน้องไทยนี่
มันสิเป็นข้าวเที่ยงได้นางเอ้ยเจ้า สิว่าแต่ละมื้อก็อุทัย
แม่น
กินข้าวก็สิว่าแต่ละมื้อก็
แม่น
อื
อื
ตอนเช้าเรา
ม
ม
บ่อยากปานใด
บ่ค่อยอยากข้าว
ก็ แม่น
กินได้อ้ายเพิ่นยังเป็นห่วงรู้สึกว่า
เราลึง
แม่นบ่
โซดโซมลงได้ตอนนี้น่ะ
เราลึงกินแต่ตอนเที่ยง
ตะกี้ข้อยเห็นน้องใบเตยเว้าแบบนี้ว่าบ่ได้กินข้าวแต่โตรวยอยู่
อ้วนเนาะ
แม่น
หากแต่นี่บ่อ้วนแมันบ่
บัดผู้นี้แบบมาเว้าอีกแล้วว่าบ่กินข้าวนี่ คนบ่กินข้าวอยู่บ่ได้นะน้องไทย
เรากินเฝอ กินขนมแล้วก็นมไป
อ่ามันก็ต้องเป็นแบบนั้น
อ่าว่าง่ายก็บ่ค่อยกินข้าวแต่กินอย่างอื่นแทนก็อยู่ได้ว่าซั่นซะ
อ่าได้แบบนะ
เนาะอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
อ่า หรือว่าบ่กินจักดีนี่ห้วย
ว่าง่ายๆกะ เพิ่นสิมักกินเส้นนะอุทัยนี่พี่น้องเอ้ย
อื ม
ถูดไปถูดมาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็กล่องหล่น <laughs> เป็นได้แต่ซุมื้อนี่คุยกันนี่บ่กับอ้ายเพิ่นนะ
กินเสร็จ
แม่น
คุยบ่โทรหากันคุมื้อ
คุยกันคุมื้อ
เอออันเฮ็ดเด็บนี่ก็เป็นได้เงินอ้ายเพิ่นบ่ฝากมาให้
แม่น เราไปเบิ่งหลายมื้อละ
<laughs> บ่โอ้เบิ่งหลายมื้อแล้วมัก
มันบ่มีตัวแหลมเดะ เราก็เลย บ่เอา เพราะเวลาเราเกาหัวมันจะสบาย
อืม โอ้อืมอืมอืม
อืม
โดยมื้อนี้ก็มาหาน้องเพิ่นพี่น้องโดนแล้วบ่ได้มาเป็นจังได เรื่องการอยู่การกินยังกินคือเก่าบ่อันเสสวนฮะ กินคือเก่า
ก็กินอยู่
บ่เฮ็ดแบบไรล่ะ
ก็บางมื้อ ซื้อแจ่วมาแล้วก็คั่วแจ่วมันก่อน
เออ
แม่นหยังอะน่ะ
คั่วมันเปื่อยแล้วแล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็ต้มคือหมี่เราธรรมดาน่ะ
เพิ่นเอิ้นหยังเสสวนบ่
เว้าคือบ่เคยได้ยินแท้เสฉวนเสสานนี่
แม่น
ข้อยก็บ่
จักแต่คนเซเด้ข่อยน่ะ
เคยกินนะข้อยก็บ่เคยกินจักเทื่อมื้อนั้นน่ะ
อ่ามันเป็นแบบไรอะนะ
เราก็แต่กี้เราก็เฮ็ดบ่เป็น เราเบิ่งเขาเฮ็ดใน YouTube
อ
เอื
ม
แล้วก็ซื้อมาเฮ็ดกิน
อ บ่
แซ่บบ่
ค่ะ
แล้ว
มันก็จืดจืด
ตอนที่เพิ่นว่าเฮ็ดนั่นคือเฮ็ดก่อใส่เตาแล้วข้างใส่หม้อนั่นแม่นบ่
แม่น
อืม
พอดีทางอ้ายเพิ่นน่ะเห็นน้องเพิ่นเฮ็ดกินเรื่อยนะสะนวน
อืมอืมอืม
เออถ้าเฮ็ดทีหนึ่งต้องไปก่อไฟก่อเตาแม่นบ่ ก่อถ่านหั้นเด้เพื่อสิได้กินมันก็
อืม
บัดนี้เฮาบ่เฮ็ดแต่อย่างเดียวเนาะ
อืมอืม
ก่อถ่านมันก็สิเปลืองแม่นบ่ล่ะ มื้อนี้อ้ายเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้ซื้อหม้อกระทะบัดนี้นะ
อื
เด้นี่หม้อกระทะ
ม
โอ้โหว่าสิ
แบบถาวรเลยนะนี่เนาะ
เคยนั่นอยู่บ่ไผ
โอ
เคยเฮ็ดเป็นอยู่บ่นี่
้ ลองเปิดมึงดูฮะมันเป็นแบบไรอันหม้อกระทะนี่
เคยใช้อยู่บ่ เคยใช้อยู่บ่หม้อกระทะ
บ่
ฮะ
บ่เคย
ให้สิซื้อมากินดูแล้วสาบัดนี้เนาะได้หม้อกระทะอันเสียบไฟฟ้าเด้
บ่เคยใช้บ่ ลองอยู่ฮะ ลองไข่เบิ่งอยู่เอาออกแต่ถุงยางก่อน
อืม
อ้ายเพิ่นให้ซื้อมาให้นะเพราะว่าน้องเพิ่นเฮ็ดกินที่นึงต้องไปก่อไฟแล้วก็เพื่อสิเฮ็ดเพื่อสิได้กินนี่ก็
อืม
อีกโดนนานนะ
เตรียมให้ความสะดวกสบายเนาะไทยเลยเนาะ
แม่น
อ้าโต
แต่พูดว่าน้องเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหรือบ่ได้นะ
อืม
เคยอยู่บ่ล่ะ
เป็นนี่ดอก
บ่เคย
เสียบไฟฟ้ามันก็พดตาดๆขึ้นแหละ
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อบ่
บ่
บ่เคยใช้บ่
อืม
บ่เคย
อันนี้ของไทยได้สะนวน
เท่าไรอันนี้
เพิ่นว่า700เพิ่นลดให้650 บาท
อืม
ก็ถือว่า
งามเนาะ
อาหารเราเคยซื้อเด้
ห้านใดห้านแม่นี่บ่
อันนี้นิกเบาเลยบ่ได้หนักเนาะ
โอ้ ข่อยว่าอยู่เคยเห็นห้านแล้วหั้นแหละหม้อ อืม
ทอดไข่ก็ได้ ทอดไข่แกงหรือว่าอุ่นหันอุ่นนี่เขาก็เสียบเอานะเวลามันสิง่ายเนาะมันก็ประหยัดเวลาอีก
อืม ข่อยน่ะเคยมีเนาะอันนี้เขาแถมเอียงมาบัดอันนี้นั่น ลูกสาวอะเฮ็ดหลุดมือ แตกปัว
เอาแล้วแต่แล้วมันมุ้ยผาปิดที่บัดนี้
แม่นบ่มีผ้าปิดดอกข่อยก็เอาตัวนี้นะตัวนี้มันออกได้อันนี้มันออกบ่ได้เนาะ
ออกบ่ได้แบบปิดถาวรเลยเด้
อืม
ถาวรเลยนี่
ตัวของข่อยซื้อมันออกได้มันใหญ่กว่านี้
เป็นของอ้ายเพิ่น
เอ้ยบ่แม่นซื้อแถมหั้นนะ
เออเพิ่น
เขาแถม
อ้ายเพิ่นว่าง่ายๆคืออ้ายเพิ่นนี่เห็นเจ้ามักกินเสสวนเนาะนังเทื่อก็เฮ็ดกินอยู่บ้านนังเทื่อก็ออกไปกินกับหมู่อยู่ข้างนอกบ่
อืม
เออไปกินใช้แต่ละเทื่อห้านใด
ข้างนอก แถวหลักแปด แล้วก็ร้านเอื้อโล้
อ๋อน้องหันก็มีขายบ่
แม่นมี
อ๋อเพิ่นขายแบบใดล่ะ
เราไปกินเฝอ เพราะเราบ่ได้กิน ถ้าไปกินแบบนี้นะ กินมีแต่บุฟเฟต์
เออ มานี่สิซื้อมาเฮ็ดกินเองเด้อมันเด้อ บ่ต้องออกไปกินข้างนอกบ่อยซื้อมาเฮ็ดกินน่ะยายก็สิได้กินนำเด้
อ้าว <laughs>
กินเสฉวนแล้วซื้อเข้ามากินอยู่เรือน
อ่า
เออเพราะว่าซื้อมาเฮ็ดกินนะเพื่อนน่ะทางยายก็สิได้กินน้ำเนาะเขาว่าออกไปกินข้างนอกว่าสิได้กินแต่เจ้าผู้เดียวแม่นบ่
อืม
เออนอกจากว่าเราซื้อมาเฮ็ดกินน้ำกันอยู่เพื่อนเนี่ยมันก็ ว่าง่ายก็แบบเสียบไปน้ำแต่ก็กินไปน้ำมันก็ได้กินร้อนๆใช่ไหมไทยมันก็แซ่บๆเนาะ
อืม
โดย
อืม
จุ่มนะว่าซั่นซะเนาะ
นี่
อืม
อันนี้ก็คือเคยอยู่บ่เคยใส่บ่ สมมติว่าเสียบอยู่ลองเสียบเสียบเป็นบ่สายมันใช้สายมันเฮ็ดลองเบิ่งอยู่ ว่าเฮ็ดบ่เป็นเอาไปเสียบแล้วช็อตเอาอีกแล้ว เออ
เบิ่งเหลี่ยมมันหั้นแหละมุมก้นมันเป็นมาได้เราก็เสียบใส่
เบิ่งอยู่ เออ มันไปเสียบบ่เป็นคือเสียบลำโพงโทรศัพท์มื้อนั้นเอาอีกแล้วนั่งหัวตัวเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย
อืม
เออเจ็บ
มันได้ส่ำนี้
ฮะ
ได้แบบนี้
นั่นแหละเออโอเคคืออยู่ซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าเสียบบ่เป็นคือโทรศัพท์มื้อนั้นนะ แล้ววันนี้เวลาเจ้าอันเด้งเด้อ คือมันมีบอลเด้งเนาะเด้งมาซี่นะคือความแห้ง
อืมมันหมุนบ่ อืม
ว่าเด้งมาซี่คือเฮามอดเด้อ มันมีหมุนไปหมุนมา
อ่าใส่เป็นอยู่ดอกเนาะ
ใส่เป็นนี่ดอก
อ่า
น้องเพิ่นก็เคยใช้เครื่องไฟฟ้าอยู่ดอกเนาะแต่ว่ามันบ่มีซื้อเนาะ ซื้อมาอ้ายเพิ่นบอกแต่หึงได้ล่ะแต่เอื้อยยังบ่ได้ซื้อมาให้ เพิ่นหาก็ฝากเงินมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย แล้วเพิ่นฝากว่านี่เอามื้อนี้พี่นะ
อืม
เพิ่นว่าจะให้น้องอุทัยไปซื้อเองแต่น้องอุทัยว่าบ่จักความซื้อ
แม่น เราบ่รู้บ่อนซื้อ
อ๋อเพราะว่าอยู่สวรรค์บ่มีบ่ซะ
มี แต่เราบ่รู้หม้องซื้อเดะ
เออ
ทั้งมีน่ะมีเนาะ
แต่ว่ามีก็มันแพง
บ่ฮู้อยู่หม้องใด
แพงกว่านี้บ่
แม่นแพง
อันนี้เพิ่นว่า700แล้วเพิ่นลดให้650เพราะว่าเอื้อยเคยแบบ
ตัวใหญ่ล่ะว่าแพงรุ่นใหญ่
มันมีสองรุ่นนะสานวนอีกรุ่นหนึ่งเป็นฝาปิดสีแดงหมดเลย
อืมแล้วเท่าไหร่น่ะ
อันตัวนั้นนั่น
พันปลาย
อันตัวใหญ่นะพันปลาย
1,300 1,400ได้บ่
ประมาณ1,200
อืม
แล้ววันนี้ตัวนี้นั่นเพิ่นว่า700เพราะว่ามันหน่วยน้อยหน่วยกลางนี่
มันอาจสิแพงอันเป็นกระจกแก้วเด้ตัวนี้
แม่นแล้ววันนี้มันก็หน่วยน้อยนะ
อืม อืม
คำหน่วยแดงนะมันสีหน่วยใหญ่เป็นวุ้นมือขึงอยู่แล้วก็เป็นฝาปิด
แม่นตัวแดงหั้นแหล้วของข่อยค่ะแต่ว่าผ่าแก้วอะนะ
มัน มันสีแพงตัวนะ มันแพงตัวนะ
อ่าดูดมือนั่นแล้ว
อ้ายเพิ่นก็เลยว่าให้เอาตัวนี้ให้ด้วยซะว่าซั่นเพราะว่า เวลาเรามองเห็นมันก็เห็นเส้นมันก็เป็นตากินแน่นอนใช่ <laughs>
อืม แม่นนะ
เออ ลองเฮ็ดเบิ่งได้แต่ซื้อมาเฮ็ดชูเอ้ยกินลองเบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อ หึเฮ็ดได้อยู่บ่
ได้
ได้บ่ อ๋อเพราะว่าเอ้ยก็อยากลองกินสีมือน้องอุทัยเพิ่นเฮ็ดเสสวนหั้นนะเฮ็ดแบบใดหั้นนะ
เชสวนนี่มันเป็นแบบไรมันเป็นเส้นหรือเป็นหยังล่ะเนี่ยฮะ
เป็นเส้นเดะ
ใช่
เส้นดำ หมี่ดำ
โอ้
เป็นเส้นหมี่ดำ
บอกคือเก็บสิเอามาให้เบิ่งเนี่ย <laughs> เดี๋ยวหาเดียวอยู่
อืม
เอ
เลย
อ ฉันบ่
เพราะว่าอันอ้ายเพิ่นก็เลยแบบว่า ยังให้เฮ็ดกินลองเบิ่งสินะเพราะว่าไปก่อฟืนก่อไฟก็มันลำบากว่าซั่นนะ
อืม
ลำบากแม่นหยังหรอก ก่อเพื่อมันสิติดเพื่อสิได้กินหั้นนะมันก็ คือว่าแล้วเวลามันก็ ยากแน่
อืม
เพิ่นก็เลยให้ซื้อมาเลยก็คักอยู่ได้พี่น้องหมอเป็นหมอไทยของไทย หน่วยหนึ่งเลยว่าซั่น
เป็นอะไรความรู้สึกทางผู้สาวซะ
เป็นได้ล่ะ
ฮะ
ดีใจอยู่บ่
โดย
อืม
ความสะดวกสบายเนาะนี่แล้วจักซำลายน้องไทยเอ้ย
แม่น เป็นได้ซะหลังจากที่ว่า ได้คบกับอ้ายเพิ่นเป็นในชีวิตเจ้าคือสะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าบ่หรือว่าแนวใด
อืม
แม่น
อืมการอยู่การกินแม่นบ่
โดย
เปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะว่าซั่นๆเนาะ
เออ รู้สึกว่าเปลี่ยนไปอยู่บ่ตอนนี้ ชีวิตเจ้านะ
โดย
เปลี่ยนไปแบบใดในล่ะหลังจากตะกี้กับตอนนี้เป็นนี่ใด
ก็ดีขึ้นหลาย
ดีขึ้นหลายแม่นบ่
อืม
ตะกี้เคยแบบว่าไปหาเงินมาแล้วอยากกินหยังก็อดออมแม่นบ่
แม่น
แต่ตอนนี้อยากกินหยังก็สบายแล้ว <laughs> แม้กระทั่งหม้อกระทะนี่พี่น้องน้องเพิ่นอยากซื้อน้องเพิ่นยังบ่กล้าซื้อเด้
อืม
อ้ายเพิ่นก็เลยต้องได้ซื้อมาให้
เราไปหาก็บ่รู้บ่อนซื้อ
อืม
มีแต่ก็มันก็แพง
อืม มันแพงกว่าเนาะแพงกว่าอยู่ซิโนเนาะ
แม่น อยู่พี้ราคามันสิแพงกว่า
เออ แต่ละมื้อนี่เฮ็ดหยังสละไปใช้แต่ละมื้อน่ะคือว่าบ่ค่อยอยู่เฮือนเดี๋ยวนี้เนาะ
ลางเทื่อก็ไปวัด ไปเล่น
ไปวัด ไปหาเล่น
ไปเล่นแคมป์ของ
คือไป คือไปลุแถะไปดิ
ไปเล่นแคมป์ของวานนี้ก็ไปไต่ธูป
ฮะ
อืม
ไปใช้ก็
ไปแคมป์ของ ไปไต่ธูปบ่อนพญานาคแล้วก็มา เราไปช่วงแลงแลงดอก
เออ เอาคือพากันไปตอนแรกนะ
ตอนเช้ามันอยากร้อนเดะ มันแดด
เออมีแต่ไปตอนแรกไปกับไผ
ไป ไปกับแม่
ไปกับมี
เราไปตอนบ่าย
เออ
ไปฮอดพู้นก็2 โมง 3 โมงก็มา
อืมอืมอืม บ่แม่นว่าไปดินแบบไปซื้ออยู่ซื้อกินบ่
บ่ ไปไต่ธูป
อืม คือได้ยินคือว่าไปกับน้องมีตลอดคือว่าพากันไปกินแต่ตำบ่ไปกินตำกินหยังบ่
บ่ ลางเทื่อก็มีแต่กินเฝอ บ่ค่อยกินตำ
กินเฟอ โอ้
โดนโดนกินเทื่อหนึ่ง
อืมอืมอืม อันแล้วเป็นนี่ได้แต่ช่วงนี้คือว่า ไปแบบไปแคมป์คลองนะคือตั้งไปดินซื้อบ่บ่ได้แบบว่าไปมั่วสุมอิหยังบ่ล่ะ
ไปเล่น
เออเพราะว่าอันอ้ายเพิ่นก็เป็นห่วงแหน่เนาะไปกลางค่ำกลางคืนเนาะ
อืม
เพิ่นก็เป็นห่วง
เรากลางคืนเราบ่ได้ไป ไปแต่กลางวัน
บ่ได้ไปอันน่ะร้านคาราโอเกะบ่
ไปกลางเว้น
เอออย่าบ้าไปนั่งแล้วก็ฮ้องเพลงอีหยังเนาะสาว
เรา
อืม
ไทย
บ่รู้ฮอดร้านอยู่ไส
แม่น
ยันว่าสไตล์วัยรุ่นได้ตัวนี้
แม่น
บ่ บ่
<laughs> ขึ้น
บ่ก็เฮาสิถามนี่ก็
ได้ไป
อืม
คือน้องนี่ไปตอนแรกเนาะเผื่อกลับมามันก็ค่ำมืดเนาะอ้ายเพิ่นก็เป็นห่วงไปซี่นะแล้วก็บ่อยากให้ไปดุปานใดเด้อล่ะเด้อ
อืม แม่น
เนาะ บ่แม่นว่าแต่อ้ายเพิ่นได้เป็นห่วงทั้งเอื้อยก็เป็นห่วงคือกัน ถือว่าเป็นหันเป็นนี่มามันก็ลำบากเนาะเจ้าก็บ่มีแน่หั้นนะ ทางอ้ายเพิ่นก็อยู่ไกลอาศัยเอื้อยผู้อยู่ใกล้ก็เพื่อสิมาหาเจ้า
ไปรู้ๆเลยบัดมันนั่นแหละเนาะ
มันก็ บ่ทันเวลา แม่น
เฮาบัดชินเด้บัด
ไปลุก็บ่แม่นหยังย้านแบบว่า ง่ายๆเนาะแต่กี้น้องอุทัยเป็นคนแบบบ่ค่อยไปไสแม่นบ่ล่ะ หลังจากที่ว่าได้รู้จักกับอ้ายเพิ่นแล้วก็รู้สึกแบบว่ามีรถแหน่แล้วก็
ไปเที่ยวไปหยังจั่งซี้บ่
มีเงินแหน่แล้วก็สิไปเที่ยวเรื่อยหั้นนะแล้วก็ไปดิ้นไปหัวเรื่อยซี้นะ
อืม อืม
แล้วก็เฮาก็บ่อยากให้ไปปานใดย้านแบบว่าไปมั่วสุมอิหยังเฮ็ดแนวบ่ดีซี้หั้นนะล่ะ
บ่
คือไปนำหมู่นี่ก็แบบอย่างเช่นน้ำกระเทาะกระท่อมบ่ได้สนติ
มีแต่ไปเล่นแล้วก็ไปถ่ายรูปกันแล้วก็มา
เออหมู่เจ้าน่ะบ่ได้มีคนกินน้ำกระท่อมบ่
อืม
มีแต่เราบ่ได้เล่นนำ
อ๋อมีหากแต่บ่ได้ดิ้นนำเขาแม่นบ่
อืม
แม่น
นั่นแหละย้านไปนั่นแหละเนาะลองแรงนำเขาหั้นแหละ
อืมแม่น แม่น คือทางอ้ายเราก็ย้านแต่เจ้าไปแบบนั้นแหละเราจังว่าเป็นห่วงเด้ออุทัยเด้อเนาะ
อืม
เราเล่นก็
เอื้อก็เป็นห่วงคือกันเรื่องนี้
มีแต่เมกับมายสองคนนั่นแหละหมู่เรา
หากแต่ทางน้องเพิ่นน่ะบ่ได้เฮ็ดติ
อืม
บ่
บ่ได้ดิ้นบ่ โอ้ใครอยู่ซะ
ลางเทื่อไปก็มีแต่ชวนกันไปวัด ไต่ธูป
เออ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  เพราะว่าไปมั่วสุมกับหมู่นี่ก็บางทีก็หมู่เฮากับมันมีผู้ดีผู้ชั่วเนาะสะนวนเนาะ
อืม
บางทีก็ชวนเราเฮ็ดแนวสิ่งบ่ดีซี้นะ อ้ายเพิ่นก็ย้านทางนั้นแล้วก็เป็นห่วงมาแหละเนาะ
เออถ้าว่าใจน้องเพิ่นเที่ยงธรรมก็หมู่สิเฮ็ดแนวใดก็อย่าหมู่
อืมหากแต่ว่า
เฮาบ่ไปนำหมู่เฮ็ดตามหมู่ว่าซั่นซะเนาะ
อืมหากแต่คำว่าใจเจ้าอยู่หม้องเก่ามันทุนมันเที่ยงกับหมู่สิเฮ็ดหยังชวนหยังก็
อืม
ดีคือกันเนาะ
ก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังหั้นนะ
อืม
แค่น้ำใจเฮาบ่ไปนำเขาหั้นนะ
โดย
คำใจเฮาไปนำเขาก็เฮาอาจสิเสียคนเนาะ
โยบ่
เฮาเสียคนเนี่ยเป็นได้แบบทางครอบครัวเฮาก็มันก็ ยากได้น้องละคำเฮาได้เข้าตัวนั้นเนี่ยมันออกยากเนาะสนวนเนาะ ย่านตัวนั้นแหละน้องละ <laughs> เป็นห่วงเด้อ
โดย
อ้ายเพิ่นก็ฝากบอกมานำอ้ายเพิ่นก็บอกอยู่บ่ส่วนตัวกับตัวนี้นะ
บ่ ลางเทื่อเราไปเราก็โทรหาเลาไปเล่นก็
เออแล้วเราว่าในใดแน่ซะ
อืม
เราไปเล่นมื้อวานเราก็โทรหาเลา
อืม
ไปกินเฝอ
กินเฟอ
อือ
อื
อืม
ม อืมอืมเป็น
ถ้าว่าไปดู๋ๆนี่ก็ มันก็ จะชินคือกันได้
แม่นเพราะว่าเฮาไปลุนี่บางทีก็ย้านแบบว่าเฮาลืมออกไปข้างนอกอิหยังซี้ก็
แม่น อยู่บ่ได้เออมุดมัดอุกใจได้
อยู่บ่ได้ได้ล่ะ คำว่าเฮาบ่ได้ออกไปนี่คือจิตใจเฮานี่คือบ่ม่วนบ่ซื่นแม่นบ่
อืม โอ้ย
เราไปก็ลางเทื่อก็ไป มีแต่ไปวัด
อืม
ลางเทื่อบ่มีหยังก็อยู่เรือน
หงุดหงิดได้เนาะ
อืม แล้วมีแต่ว่าบ่อยากให้ไปเรื่อยปานใดเด้อล่ะเด้อเนาะโดนๆ
อยู่ในหม้องเก่าเด้
โดย
ไปทีเนาะ เพราะว่าเฮาก็เรื่องเงินเรื่องคำเนาะก็แม่นอยู่อ้ายเพิ่นฝากให้ก็เด้อล่ะเด้อก็อยากให้เจ้าเก็บไว้นำแน่เด้อ
โดย
เพราะว่าเฮาก็มองบ่เห็นอนาคตเนาะ เพราะว่ายายก็นับมื้อสิเฒ่าไปแต่แม่นบ่ อืมยายก็นับมือสิเฒ่าเพราะว่าบางทีมันเว้าบ่ได้เนาะสำนวนเนาะ
อืม
บาดมันขาดก็ขาดได้เรื่องเงินเรื่องคำกันเนาะ
เออธรรมดาได้บ่
มันหมุนนำบ่ทันก็มีได้อีหล่ะ
เพื่อสิหาได้
แม่นเพื่อเฮาสิหาได้
คันเอื้อยไปซุมื้อซุมื้อแท้หาเงินเข้าถุงตัวเองยังเก็บบ่ได้เลยน้องไทยเอ้ย
อืม
เลี้ยงท้องเลี้ยงปากยังสิบ่รอดได้ซุมื้อนี่
<laughs> โดยแม่นมีแต่ว่าให้เจ้าก็ประหยัดใช้ประหยัดจ่ายเด้อล่ะเด้อเนาะ
เออ
โดย
ให้เจ้าคิดเห็นอนาคตเจ้าแล้วก็คิดเห็นเจ้าตะกี้เนาะตะกี้เจ้าก็ทุกข์ยากเก็บเล็กเก็บลาขายแม่นบ่
อืม
เพื่อสิได้เงินมาก็ลำบากแม่นบ่ล่ะ
ให้เห็นคุณค่าของ
แม่น
เออให้เห็นคุณค่าของเงินเด้อล่ะเด้อ
เงิน
โดย
ใช้เวลาจำเป็นเด้อ บ่แม่นดอกว่าบ่ให้ใช้เนาะสำนวนเนาะ
อืม
ก็ให้ใช้อยู่แต่ซื้อเวลาจำเป็นอย่างเช่นเกลือปลาแดกแป้งนัวบ่แบบซี้นะแม่น
จำเป็นเด้เนาะ อืมจำเป็นต้องซื้ออะนะ บ่ซื้อก็บ่ได้กินว่าซั่นซะเรื่องกับข้าวกับน้ำจังซี่เนาะ
เฮาก็บ่อยาก อืม แม่นก็บ่อยากให้ใช้แบบฟุ่มเฟือยปานใดหั้นนะล่ะก็ใช้ได้อยู่แต่บ่ให้ใช้ฟุ่มเฟือยเด้อ
เออ
โดย
ให้คิดเห็นคุณค่าของเงินเนาะ ว่าตะกี้น้องเพิ่นบ่มีสิซื้อหยังก็ประหยัดพี่น้องสิกินหยังก็ยังบ่ได้กินแม่นบ่ วันนี้ก็หลังจากที่ว่า นี่แหละฮู้กับอ้ายเพิ่นนี่ก็อ้ายเพิ่นก็ฝากมาให้ใช้ก็เฮาก็
อืม
ว่าง่ายก็ให้ใช้เป็นหั้นนะล่ะ บ่แม่นว่าบ่ให้ใช้ให้ใช้เป็นก็คือใช้สิ่งที่จำเป็นเนาะ
อืม
เพราะว่าแม่ตู้ก็เฒ่าแล้วนะมื้อใดมื้อหนึ่งก็ที่แม่ตู้เป็นหันเป็นนี่เองว่าพอสิได้เงินตัวนี้พาแม่ตู้ไปหาหืดหาหมอหั้นนะ มื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่น หมุนนำบ่ทันเนาะสำนวนเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่ามันหมุนนำบ่ทันได้หลายเงินนี่เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็รายจ่ายก็หลายคือน้องอุทัยคือสิคำพูดเนาะ
โดย
คือทั้งรถแน่แล้วก็ทั้งแขวแน่แม่นบ่ แขวนี่คือว่าเดือนละ1,200,000บ่
บ่
บ่ฮอดบ่5,000บ่เอ้ยบ่แม่น500,000บ่
500
โอ้
500
แม่น ตอนเราไปใส่ทำอิฐน่ะ
500
1,100
อ
โอ
เราใส่ตอนืแรกแรกเดะ
ม
บัดนี้ถอกเพิ่นบัดนี้น่ะ 300,500เนาะ
แม่น
หันนี้มันก็ใช้จ่ายหลายบัดนี้ทั้งรถอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย นั่นแหละให้น้องคิดว่า อ้ายเพิ่นน่ะมีรายจ่ายหลายแหละเวลาอ้ายเพิ่นฝากให้น้องก็ประหยัดใช้ได้อล่ะเด้อ เนาะ
โดย
มันบ่แม่นหยังหรอกอันนี้ก็ มันเงินนี่แม่นอยู่ว่าเฮาบ่ได้หาเนาะหากแต่ก็ให้คิดเห็นผู้ที่เพิ่นทำงานหั้นนะล่ะ
อื
<laughs> เนาะให้คิดเห็นกันหั้นนะเพราะว่าอ้ายเพิ่นมีรายจ่ายหลาย
ม
หากแต่บ่ได้เครียดได้ให้กันติสิเว้าสิกะ เนาะเพื่อเอื้อยก็อยากบอกอยากสอนน้องนำหั้นแหละเพราะว่าน้องก็
บ่
ส่ำน้องผู้หนึ่งนะเนาะสำนวนเนาะคำเฮาบ่บอกบ่สอนก็จักไผสิบอกหั้นนะพี่น้องคำอาศัยอ้ายเพิ่นบัดอ้ายเพิ่นบ่อยู่ไกลบาดนี้
โดย
เออ คำสิบอกหลายก็ย้านเครียดให้ทั้งผู้บ่าวก็เอาอีกแล้ว
แม่เฒ่าก็สอนอยู่ติน้องไทย
<laughs> บอกอยู่บ่
อืม
บ่ มีแต่ว่า
อ่า
อืม
ไปแล้วก็บอกเลา
อืม
ไปบ่ได้ย่างบ่งามก็บอกแล้วเนาะถ้าแม่เฒ่าเราก็อาจสิบอกอยู่หรอกถ้าว่าไปนี่ไปหั่น
แม่น แม่นไปบ่สร้างอย่างบ่งามเนาะเพราะว่าเฮาก็อ้ายเพิ่นก็อยู่ไกลหั้นนะอ้ายเพิ่นก็มา เพื่อสิมาก็ยังอีกเฮิงอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
อืมเป็นได้สะทางงัวเพิ่นได้ขายได้ล่ะ
เราก็บ่รู้ดะบ่าวบ่ได้เว้า
บ่ได้ว่าอะไรบ่ เพิ่นว่าคำ
แต่ก็น่าสิขายออกแหละเราว่า เพราะตาบ่าวเพิ่นเมือเว้าเดะ
เพราะว่าเพิ่นก็จำเป็นเด้เนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น
อืมบ่เป็นหยังแล้ว
เพราะว่าเพิ่นอยากขาย อั่น เฮ็ดบุญ
อืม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 
เราก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดบุญหยัง
อืมอืมอืม
ย้านเฮ็ดบุญแจกข้าว
อืมอืม ก็ขายแล้วก็ยาเพิ่นมีแต่เฮาหาใหม่แหละทางบ้านเอื้อยก็บ่อึดดอกงัวน่ะเนาะสะนวนเนาะ ตัวถึกๆแม่นมีแต่ฮอดมื้อนั้นแล้วก็สั่งอามาก็บ่สายดอกหลายเนาะ
โอ้ยฮอดมื้อนั้นมันก็บ่ยากดอก อืม ขอแต่ว่าเรามีเงิน
แม่น
สิใช้ก็ได้เบิด
อืมอืมอืม
แม่เลาว่าเห็นมันงามเป็นสีขาวเลาก็เลยว่าจองไว้เลา
โอ
อื้ ม
หากแต่เบิ่งน่ะมันก็ห่างใหญ่อยู่หากแต่มันก็บ่ได้อ้วนปานใดเนาะ
ถ้างัวเป็นหีดเป็นคองนี่ถ้าว่าแดงก็แดงเบิด
อืม
อืม
คำว่าขาวก็ขาวเบิด
ขาวก็ขาวเบิดแม่นดำก็ดำ
เด้ๆๆอยากให้เอาซ้ำแบบนี้ก็ได้นี่ซ้ำตัวนี้ก็ได้นี่
บ่ให้เป็นมะรางมะเดวเด้ออุทัย เพิ่นว่ามันบ่งาม
คำเป็น บร่างบ่เรียแล้วคนคู่เฮามันก็ไปแบบบ่สวยบ่งามเนาะ
อืม แม่น
อืมอืมอืม
อันนี้ขึ้นอยู่กับคำถือคุณพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ฮ่าเห็นอะไร
มีแต่ว่า
อดรอมื้อนั้นแหล้วอะเจ้าก็ได้
อัน มีแต่ว่าไปตามนั้นเด้อล่ะเด้อเนาะก็เรื่องส่วนตัวของชุมเจ้าก็เอื้อยก็บ่ได้ฮู้นำเด้อ
อืม อืม
หากแต่ว่าเรื่องบางเรื่องก็อยากให้น้องน่ะคิดเอาเองเลยล่ะเด้อเพราะว่าน้องก็ใหญ่แล้วเนาะ
โดย โดย
ก็คิดเอาเองเนี่ยก็คือแบบการใช้การจ่ายเนี่ยเด้อ เรื่องจำเป็นในครอบครัวเจ้าบางทีมันบ่ทันเป็นมื้อนี้หากแต่ว่ามื้อหน้าเฮาก็บ่ฮู้แม่นบ่ อยากให้น้องก็คือว่าแหละข้างนอกก็โดนๆไปทีเด้อลูกเด้อ
โดย
หมู่คู่ก็ แม่นดอกว่าบ่ให้ไปเนาะสะนวนเนาะก็ไปอยู่หากแต่ก็โดนๆไปทีนึง
อืม
บางทีก็หมู่ได้สิเห็นให้เจ้าเสียคู่เสียคนก็มีเนาะเพราะว่าแตะกี้น้องนั่นอยู่เฮือนแบบเรียบร้อยหยังซี่นะ
อืมถ้าถือผู้ดีก็ดีไป
แม่น
ถ้าผู้บ่ดีก็คือว่าแหนะ
เพราะว่าเฮาก็ไปเรื่อยหลายบางทีก็เสียคนก็มี เด้อล่ะเด้อ
โดย
บ่แม่นดอกว่าบ่ให้ไปก็ไปได้อยู่หากโดนๆไปที่ เพราะว่าเฮาไปมันก็ใช้จ่ายเนาะเรื่องเงินเรื่องทองพี่น้องเอ้ยอย่างน้องก็บ่ได้หาเงินแม่นบ่ล่ะอาศัยแต่น้ำอ้ายเพิ่นเนาะ
อืม
โดย
ที่อ้ายเพิ่นก็หมุนนำบ่ทันได้ล่ะเอ้ย <laughs> เนาะอ้ายเพิ่นก็หมุนนำบ่ทันในช่วงนี้นะเพราะว่าการใช้จ่ายหลายเนาะทางน้องเพิ่นก็ฮู้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
FC เพิ่นก็ฮู้มาแล้ว
อืมเรื่องเงินเรื่องคำนี่เนาะ
แม่นเพราะว่ารถเด้
มันบ่ออกดอกเบี้ยได้หลายแต่หาบ่ค้าบ่ขายเนาะ
เนาะ ถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งคำว่าอ้ายเพิ่นหมุนนำบ่ทันค่ารถก็คำว่าถอบ่ทันเพิ่นก็
อืม ปรับไหม
ปรับใหม่ติแม่นบ่ เอออันเด้เนาะน้องเพิ่นก็ฮู้ตัวนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าให้คิดเอาเองเด้อมันเด้อ เนาะ
โดย
อะไรมันสิได้สิมีก็เฮ็ดเอาเนาะ
แม่น แนวใดสิได้สิมีในอนาคตข้างหน้า
อืม
เด้อไทยเด้อ
อะไรมันสิจบสิงาม
แนวใดสิจบสิงามเจ้าก็เฮ็ด
โดย
อืม
เอาเนาะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็คือว่าแหละหาเงินคนเดียวหั้นนะ
อืม
คนหนึ่งหาคนหนึ่งใช้บ่ประหยัดก็ห่วยทุกข์เป็นได้หลายเลย
โยผู้หนึ่งเอาเข้าผู้หนึ่งเอาออกเคลียร์ออกอยู่มันก็
<laughs>
คือว่าหั้นแหล้วมันก็บ่มีแล้วบ่เนาะ
ก็ทุกข์คือกันได้หลายเนาะก็ทุกข์
อืมลำบากคือกันตัวนี้ก็ได้
แม่นลำบากคือกันมีแต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็ เวลามีก็ค่อยกินเนาะ
อืม
ประหยัดใช้ประหยัดจ่ายหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ผู้หนึ่งหาผู้หนึ่งเก็บนี่ได้ เออ
คิดอยู่บ่คิดสิเก็บไว้อยู่บ่
<laughs>
ฮะ คือสมมุติว่าเอ้าสมมุติว่าเรามาแต่งการแต่งงานแล้วเราลงไปไทยนี่ลงไปเฮ็ดงานอยู่ที่บ้านแล้วเราผากมานี่ก็สิเก็บไว้อยู่บ่สมมุติว่า
โดย
เก็บได้บ่
อืม
ต้องเก็บหลายๆเพราะว่าคำเราแต่งการแต่งงานแล้วต้องวางอนาคตได้เนาะ
อืม แม่นมันแล้วเนาะ
ต้องวางอนาคตแล้วก็ต้องต่อไปอะมีลูกก็ยังใช้จ่ายหลายเลยสมมุติว่ามีลูก
อืม
คิดอยู่บ่คิดสมมุติว่าเป็นอันว่ามานี่คิดว่าสิเอาลูกอยู่บ่สมมุติว่า บ่เอา
ยัง
ยัง <laughs> เอาเนาะอนาคตข้างหน้าเนาะก็ต้องคิดวางแผนไว้เนาะ
ยังเนาะน้องไทย
คือตอนนี้นะยังแต่อนาคตข้างหน้าบ่แน่ได้เนาะ
เออ
โดย
เอาฮอดอนาคตก่อนเนาะยังบ่ฮอดจุดอนาคต <laughs> เออเอา
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ก็มีแต่ว่าเอื้อยเอาอันหม้อกระทะง่ายซื้อมาให้กับก็บอกสอนน้องเล็กน้อยหั้นแหละเนาะเรื่องการใช้จ่ายเงินพี่น้องเอ้ย
ตามกันไปเหยาะกันไปพี่น้องเอ้ย อืม
ก็ คือว่าแหละมันก็ ใช้ได้อยู่แต่ก็ให้ลดผ่อนหั้นนะพี่น้องเนาะ
อืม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 
จังใดก็มีแต่ว่าประมาณนี้เนาะล่ะเนาะก็เอื้อยก็สิได้ไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมไปเวียกแล้วบัดนี้ถ้าเจ้าก็โดนนานเติบได้นี่เนาะผู้สิได้พ้อ
<laughs> มาแต่เช้าพุ่นแหละแต่ว่าน้องเพิ่นบ่อยู่ไปเวียกข้าง
เออ
เรา
นอก
เราเข้าไปเอาอันนั้นเอาน้ำหอมอยู่ในเราเอฟได้
อ
น้ำหอมหยังอีกบัดนี้
ืม
น้ำหอม แบบเราฉีดนี่แหละ
อืมอืมอืม
อ๋อน้ำหอมสีโตนี้
แม่นเราเอฟเอาสามอันก็เลยเข้าไปเอาแล้วจั่งมาแวะตลาด
อ
โอื
ม
ก็เลย้โดน
ใช้แบบได้รุ่นได้นะ
อืม
ไปอยู่ใน
ไปอยู่ในหอมแฮงบ่
อืม
มันก็บ่หอมปานใด
เออก็บ่หอมปานใดธรรมดาเนาะ
ธรรมชาติ แม่น
อืม
ให้แม่เฒ่าเลาฉีดของรักษา
อ
อ๋อสีของรักืษาในเฮือนในซาน
ม
แม่นเลาบ่มีน้ำหอม
อืมอืมอืม
โดยป้าสาสบายดีก่อนสละ
โดยสบายดี
โดยสบายด
โดยี โอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เนาะเข้ามาเป็นหมู่คู่ทางอันนี้ สาวไทยเพิ่นเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมีงานนำน้องไทยเพิ่นเนาะเอาจังไรคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยบ่ผิดบ่ถูกผิดเท่ากันใดขอโทษขออภัยเพื่อนพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะทุกหม่องทุกบอน ที่รับชมคลิปนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ย จังไรคลิปนี้ประมาณนี้เนาะขอกล่าวมาสบายดี